สวัสดีค่ะ ชัดเจนแล้วกำนันนกสั่งยิงจริง คำพูดสุดท้ายหน่องก่อนยิงสารวัตรแบงค์ กรณีนายธนัญชัยหรือหน่องหมันมากคนสนิทกำนันนกหรือปวินจันคล้ายผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งถูกลูกน้องของกำนันนกหรือนายปวินจันคล้ายกำนันตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่ก่อเหตุยิงสารวัตรแบงค์หรือพตตศิวกรสายบัวสวสทลหนึ่งกกสบกทลจนเสียชีวิตต่อมาตำรวจสอบสวนกลางได้วิสามัญหน่องหมันมากผู้ต้องหาตามหมายจับที่ซอยโรงเจ จังหวัดกาญจนบุรีขณะพยายามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อหลบหนีการจับกุมขณะที่กำนันนกยังปฏิเสธอ้างลูกน้องลงมือยิงเองโดยขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ในคุกนั้น โดยฟางเส้นสุดท้ายที่สารวัตรแบงค์ยอมมางานตามคำชักชวนของผู้บังคับบัญชาแต่ก็ไม่ยอมแต่ก็ยังไม่ยอมไม่เคลียร์กับกำนันนก จนเกิดการท้าดวลเหล้าซึ่งปรากฏว่ากำนันนกแพ้ระหว่างนั้นสารวัตรศิวะพูดกับกำนันนกแบบทีเล่นทีจริงว่ากำนันสู้ผมไม่ได้ทำให้กำนันนกนั้นรู้สึกเสียหน้าประกอบกับอยู่ในอารมณ์เมาจึงไม่พอใจย้ายไปนั่งโต๊ะแถวยาวจากนั้นนายหน่องเดินไปที่โต๊ะ วี ไอ พี ที่สารวัตรศิวะนั่งอยู่ก่อนถามว่าคนนี้ใช่ไหมก่อนกำนันพยักหน้าจากนั้นจึงเกิดเหตุสลด ขอบคุณมุมข่าวค่ะ